สี่ร้อยแล้วครับล่ะ ร้อยสองครับ ครับ ตอนนี้เขาจะจับสลากแห่งที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดนะครับเนาะอ่าบ้านเราครับบ้านเรา จับสายน้ำนะครับ สี่ร้อยสอง สองครับ ปากกาแดงครับก่อน ปลาแพงครับ อ่าเรือเจริญราชครับผม มา การอยู่รองหน้าที่สาม บ้านเราบ้านเรารองหน้าที่สาม ครับ แปดสี่ ปลาแพงที่สี่ สี่อยู่ไรเลยครับ ลองหน้าที่หนึ่งลองหน้าแรก
สี่ร้อยสองสองครับ
ไปอยู่วัดเจริญราช
สี่ร้อยสอง
หนึ่งสองอยู่ไหนหน่อย
อ่าเข้าใจแล้วครับเนาะลองหน้าที่หนึ่งที่สอง ลองหน้าที่สามที่สี่อยู่ปุ่นนะครับเด้อ เจริญราช อ่าเดี๋ยวพักไปเดี๋ยวนะครับ
อ๋อรอบรอบนี้แข่งสี่ลำเลยอะ
สี่ลำ
โอ้มันมัน
มัน
<laughs> เออมันแน่นอน
ไม่มันจะได้มันจะมันหมู
<laughs>
ลงใจพระนามมาก่อน
โอเคอ่า
ลงใจพระนามที่ไหน
ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้เอามาติดตามการแข่งขัน ประเพณีแข่งขันเรือพายตีหนองเล็งซ้ายกันต่อนะฮะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเราซึ่งตอนนี้ครับเป็นการจับฉลาก แบ่งลู่นะฮะ อันนี้จะเป็นทีมที่แพ้จากรอบตัดเชือกตะกี้นะแพ้นี่คือก้านนะครับนี่ <laughs> ก้านจากรอบคะแนนตะกี้นี่มาแข่งกันสี่ทีม ชิงที่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะอ่า และรอบนี้พิเศษคือสี่ลำนี่จะออกพร้อมกันเลยนะโอ้สนุกแน่นอนครับรอบนี้ อ่าครับ
เอาครับหัวใบไทยบอร์ดครับ
ต่อไปครับ
ไปไทยบอล ทิ้งที่สามครับผมใจวัฒนา
หัวใบท้ายบอด
ร้อยสองครับจับลูกจับสายน้ำก่อนครับ ไปไทยบอล หัวใบบอลนะครับจับไว้ด้วยนะครับว่าอยู่สายไหนเดี๋ยวผมจะบอกครับ
หัวใบท้ายบอดสีถ้อยจับแล้วครับเนี่ย
มันได้แค่สอง
อาสอง ท่านอยู่หนึ่งนะครับเด้อหัวใบไทยบอร์ด ครับร่องน้ำ ร่องน้ำที่หนึ่งสองครับ ท่านร่องน้ำที่สอง ประมงพื้นบ้าน รวมใจครับแม่ใจ นะครับเนาะ ประมงพื้นบ้านครับผมอ้าวรวมใจเรา รวมใจนับเมื่อกี้คนจับ อันนี้ทิ้งที่สามครับ ประมงพื้นบ้าน อยู่ลูกไหนนะครับเนาะ ดูลูกสองแม่ใจอยู่ไหนครับหนึ่ง
หัวหัวใบไทยบอลนี่แข่งทีละกู้เลย
ประมงพื้นบ้าน นี่ประมงพื้นบ้าน
มันก็ใส่อันหัวใบไทยบอลนี่แข่งทีละกู้มันก็
หัวใบได้บอดสี่ร้อยหนึ่งครับรวมใจชิงที่หนึ่งนะครับเด้อ แต่ตะกี้ชิงที่สองนะ
อ๋อ
ตะกี้ชิงที่สามชิงที่หนึ่งเอา สี่ร้อยหนึ่งครับ จัดแทนเลย
ร้อยหนึ่ง
ครับใบได้บอดชิงที่หนึ่ง ได้สองก็ครับ
หนึ่ง
ท่านอยู่ตรงหน้าที่สองนะครับ ชิงชนะเลิศนะ ไปไทยบอล
อ่าเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันแล้วกันครับผม เริ่มสับสน ตีผมเข้าใจก็คือตอนนี้ครับ สิบสองฝีพายสี่ทีมแข่งเพื่อชิงอันดับห้า หก เจ็ด แปดนี่จะออกตัวพร้อมกันเลย นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนหัวใบท้ายบอร์ดนี่ ก็ การแข่งจะเป็นการชิงที่ อ๋อเพราะว่ามันมีการ
หนึ่งครับการที่สองนะครับเนาะ เอาการที่รับทราบเนาะ ต่อไป
งงครับ อ่ะ มาเหมือนกันนะเดี๋ยวผมนึกมาออกเดี๋ยวรอต้องรอดูสรุปครับว่าแข่งกันแบบไหนว่าจะแข่งทีละกู้หรือจะแข่งสี่ทีมเหมือน เหมือนเรือยาวนะอ่า โอเคครับผม บรรยากาศการจับฉลาก ก็เดี๋ยวเปิ่นจับไปก่อนตอนนี้เรามาดูบรรยากาศโดยรอบโดยรวมกันสักน้อยครับก่อนที่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะมาถึงนะนี่ฮะ บรรยากาศ การ แข่งขันเรือยาว สิบสองฝีพายหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเดี๋ยวเราจะมา ดูตั้งแต่หัว เกาะเพชรเลยนะฮะ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นร้านขาย เนี่ยพวกขนมผลไม้อาหาร เครื่องดื่มมีหมดนะ เนี่ย กองเชียร์ก็เนี่ยตั้ง วงกินข้าว เพื่อที่จะรอเชียร์ในรอบต่อไปกันนะ นี่ เจริญลาดนี่อยู่ในซุ้มข้างในน้อยนะ <laughs> พังบิดเลยแหละ ว่าหลวงว่าฝังเอาแก้วลงก็มาตันน่ะนะ เนี่ย ธรรมดาครับเบาเบาว่ากันครับเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ครับความสนุกสนานก็เป็นประเพณีนะ ทำอันนี้เชียร์กันมาม่วนเนี่ยการกันมาม่วนนะ นี่ นี่ปลาแฝกเป็นกองเชียร์เป็นงามฮะ นี่ อ่า ก็เอาดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะฮะ เนี่ย ระหว่างที่รอ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะรัฐมนตรี การกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเปิดการแข่งขัน ฝากประชาสัมพันธ์นะถึง นักท่องเที่ยวนะจากต่างจังหวัดบ่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ไกลๆอยู่กรุงเทพอย่างกะนี่ฮะประเพณีการแข่งเรือพาย เป็นเรือยาวสิบสองฝีพายของอำเภอแม่ใจของเฮาที่หนองเล็งทราย คงจะมีการจัดต่อเนื่องกันทุกๆปีครับ ก็ถ้า ใครสนใจอยากจะมาเชียร์มาชมมาแอลบรรยากาศ ก็ขอเชิญได้นะ เดี๋ยวช่วงไหนจะมีการแข่งแฮมก็เดี๋ยว G-Folk จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ ได้ติดตามกันนะฮะ สำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ จัดได้ ค่อนข้างจะดีที่สุดสำหรับ สามปีที่ผ่านมานะดีขึ้นเรื่อยๆครับปีหน้าคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะนี่ฮะ ปีหน้าน่าจะดีกว่านี้แน่นอนนะ นี่ฮะสีถ้อยนะฮะ อ๋อกินข้าวอิ่มกันแล้วกันนี่ฮะออกกำลังกายกันน้อยนะ <laughs> ทุกช่องครับมีทุกช่องครับ ดวงจันทร์ ดวงพาแก้วนะฮะ <laughs> สีถ้อยนะฮะต่อไปเป็น บ้านเราก็เออ อ่า ไปต่อครับไปต่อ
ได้พบกันวันเพ็ญร้องหนึ่งทีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
ต่อไปเป็นแม่ซุกครับ
อายจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์
เอาครับมาเต้นสุดท้าย ฟังนี่นะฮะ รวมใจพัฒนานะ
ตอนเฮาเด้อเดียงดา น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง อายุแถวน้องอยู่ตลาด
โอเคครับผมก็ ดูบรรยากาศกองเชียร์โดยรวมกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามดูการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ